สวัสดีทุกคนเด้อจ้าที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเปรี้ยวสวีเดนนะคะ อันช่วงนี้เปรี้ยวก็บ่ค่อยได้ลงคลิปยาวนะแม่ค่ะเนื่องด้วยว่าสุขภาพเนาะจ้ะเปรี้ยวก็หายไปโดน แต่ก็ยังมีอันคลิปสั้นๆที่ ทุกท่านเข้ามาชม บ่ได้เว้าคลิปยาวโดนเป็นคืนๆเด้อทุกคนนั่นล่ะค่ะช่วงนี้เปรี้ยวก็ กลับมาดูแลสุขภาพนะคะ เพราะว่า เปรี้ยว สุขภาพบ่ค่อยดีแล้วก็ไปยิมนะแม่ค่ะช่วงพักเที่ยงเปรี้ยวก็จะปิดประมาณ2ชั่วโมงนะคะ จะเข้ายิมจะไป ออกกำลังกายแล้วก็อาบน้ำเฮ็ดอิหยังให้แล้วภายใน1ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เดินทางกลับ ใช้เวลาประมาณ5นาทีถึง10นาทีนะคะ แล้วก็มากินข้าวแล้วก็ทำความสะอาดร้าน นี่แหละค่ะทุกคนชีวิตในต่างแดนเนาะสำหรับเปรี้ยวเนาะ เฮามาอยู่โดนปานใดเฮาก็ยังทันได้ชินกับอากาศเด้ค่ะ แต่เปรี้ยวชอบมากเลยนะคะ อากาศช่วงหน้าหนาวเนี่ยค่ะ มันเฮ็ดให้เฮา หายใจสะดวกขึ้นค่ะ เปรี้ยวเป็นภูมิแพ้แล้ว ช่วงหน้าร้อน เปรี้ยวจะแพ้เกสรดอกไม้นะคะ แล้วก็ช่วงที่ฝนตกหลายๆนี่ก็ พวกเห็ดพวกอิหยังเขาก็จะเกิดในป่าน่ะแหมค่ะ แล้วก็เฮ็ดให้ คล้ายๆว่าเปรี้ยวแพ้นะคะเปรี้ยวเป็นภูมิแพ้เนาะเป็นภูมิแพ้มาหลายปีแล้ว ก็เลยเฮ็ดให้ เฮารู้สึกแบบว่าหายใจบ่ค่อยสะดวก เพราะหน้าหนาวมานี่เฮาก็หายใจสะดวกกว่าเก่าน่ะแหมค่ะ เปรี้ยวปิดชื่อร้านไว้ค่ะ นี่นะคะ ในสวีเดนเนาะค่ะก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับด้านธุรกิจของอาชีพนวด เพื่อนๆก็โทรมาสอบถามนะคะ เพราะว่าเขาก็จะเอา อัน ค่ารักษา ประกันน่ะไหมคะประกันสังคมบ่สำหรับอาชีพเนาะออกจังซี้นะแล้วคนที่เขาเปิดร้านใหม่ปี2ปีจังซี้เขาก็จะมีผลกระทบหลายเขาก็จะโทรมาปรึกษาเปรี้ยวน่ะแหมค่ะว่าเฮ็ดจั่งใด อันให้คำแนะนำแหน่อิหยังจั่งซี้นะคะคือเราเฮ็ดหยังหลายบ่ได้นะคะ คือเขาเอาออกทั่วสวีเดนเนาะสิ่งที่หนึ่งที่เราเฮ็ดได้เลยก็ คือเราต้องมาโฟกัสที่ลูกค้าที่เรามีนะคะเฮ็ดให้มันดีที่สุด แล้วก็ เขาเนี่ยค่ะจะหาลูกค้ากลุ่มเนี่ยเขาจะหาลูกค้าใหม่ๆมาให้เราเอง เปรี้ยวนะคะหยุดโฆษณาร้านมาหลายปีแล้วนะคะ แต่ปีนี้นะคะเปรี้ยวก็จะมีอันด้านสาธารณสุขอันใหม่ที่เขา อนุมัติให้เปรี้ยวแบบว่า บ่แม่นด้านสาธารณสุขเปรี้ยวเว้าผิดอันบริษัทเกี่ยวกับพวกช่างน่ะแหมค่ะ เขาก็จะอนุมัติให้ ร้านเปรี้ยวผ่านจั่งซี้น่ะแหมว่าจะขอได้เด้ทุกคนเปรี้ยวขอมา2-3ปีเขาบ่อนุมัติน่ะแหมค่ะ เขาบ่อยากให้ร้านนวดไทยเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะเปรี้ยวก็ได้เปรี้ยวก็เลยบอกแฟนว่าโฆษณาให้แหน่เขาสิได้รู้ว่า เปรี้ยวเปิดรับแล้วเพราะเมื่อก่อนลูกค้ามาถามหลายนะคะมันเฮ็ดบ่ได้เพราะว่าเขาบ่อนุมัตินะคะทุกคนก็เดือดร้อนกันไปทั่วนะคะสำหรับคนที่เขาบ่มีความรับผิดชอบเนาะก็เฮ็ดให้อาชีพนวดนะคะหากินลำบากต่อไปในอนาคตมันก็จะมีปัญหาเพิ่มมากขึ้นนะคะ มันอยู่ที่บุคคลน่ะแหมค่ะมันเป็นเรื่องสิทธิส่วนบุคคลที่เขาควรจะรู้ด้วยตัวเองนะคะบ่มีผู้ใด บอกเขาได้หรอกค่ะนั่นล่ะ คือเราเฮ็ดหยังหลายบ่ได้น่ะแหมค่ะเราก็ต้องมาพัฒนาที่ตัวเราเองแล้วก็พยายามต่อยอดอาชีพเรานะคะ นี่แหละค่ะอยู่ในเมืองนอกมันก็มีเรื่องราวให้เราแบบว่าต้องคิดหลายอย่างนะคะโดยเฉพาะคนที่เปิดร้านแล้วก็ บางคนเขาบ่ทันได้มีฐานลูกค้านะแหมค่ะเขาก็โทรมาปรึกษามานั่นมานี่แหน่เปรี้ยวก็ให้คำแนะนำไปเท่าที่เปรี้ยวสามารถเฮ็ดได้นะคะเพราะว่าการทำงานของแต่ละคนเนี่ยค่ะในร้านเนี่ยค่ะ มันบ่แม่นแค่เราได้ลูกค้าเข้ามาแล้ว ลูกค้าจะชอบเราทั้งหมดมันจะอยู่ที่การวางตัวแล้วก็การแต่งตัวของเราเนี่ยค่ะลูกค้าเปรี้ยวแต่ละคนที่เข้ามาลูกค้าเปรี้ยวส่วนมากจะเป็นลูกค้าผู้หญิงนะคะลูกค้าผู้หญิงเข้ามาเขาก็จะเบิ่งบุคลิกการที่เราแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผม เครื่องสำอางหน้าตาเนี่ยนะคะมันองค์ประกอบหลาย ก่อนที่เขาจะเอาสามีเขาเอาลูกเอาเพื่อนเอาครอบครัวเขาเข้ามาใช้บริการในร้านของเขานะคะ บางคน คือการที่เขาคุยกับลูกค้าการสื่อสารการหยอกล้อการเว้านะคะเขาต้องวางตัวเป็นกลางที่สุดแล้วก็ เขาต้องรู้จักการวางตัวนั่นแหมค่ะบ่แม่น เขาต้องให้เกียรติตัวเองนะคะให้เกียรติตัวเองให้เกียรติตัวเองผู้อื่นถึงจะมาให้เกียรติเรานะคะบ่ว่าการแต่งตัวเราต้องมิดชิดคอเสื้อเนี่ยค่ะอย่าให้มันลึกแฮงปิดไว้ค่ะอย่าให้มันออกมาเราต้องเรียบร้อยนะคะตอนเราเฮ็ดงานเวลาเราหันหลังหรืออิหยังซี้เราก็ต้องรู้นะแหมค่ะว่าเราควรจะวางตัวเราแบบใดนะคะเปรี้ยวอะเปรี้ยวระมัดระวังมากเลยนะคะเรื่องการทำงานเพราะว่า อาชีพเปรี้ยวมันต้องอยู่กับลูกค้านะคะต้องอยู่กับลูกค้าแล้วก็อยู่ในร้านสองคนนะคะเราต้องวางตัวให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็กว่าจะสร้างชื่อเสียงมาได้นะคะใช้เวลาโดนมากกว่าที่คนในเมืองของเราจะยอมรับนะคะแล้วก็จะมี ร้านบางร้านที่เฮ็ดให้เสื่อมเสียนะคะมันก็ออกข่าวดุๆ แล้วก็มันเฮ็ดให้เราหากินลำบากแล้วก็ ลางเที่ยในร้านเปรี้ยวเนี่ยค่ะเปรี้ยวยืนอยู่หน้าต่างเนี่ยเขาก็จะมาวิเคราะห์นะคะมาพูดมาวิเคราะห์เกี่ยวกับ ร้านนวดไทยจังซี้นะมันก็เฮ็ดให้ เขาได้ยินทุกมื้อทุกมื้อเปรี้ยวร้านเปรี้ยวอยู่ตรงนี้เนาะค่ะเปิดหน้าต่างก็ได้ยินหมดบางเที่ยก็อยู่หน้าร้านจังซี้เขาก็แนมเปรี้ยวแนม ทุกคนแรกๆมันก็บ่ชินดอกโดนไปมันก็ชินแต่ว่าเป็นไปได้เราก็อยากเฮ็ดให้มันถูกต้องนะแหมคะบ่ได้อยากจะ โดนเหมารวมหรืออิหยังซี้นะคะเราต้องระมัดระวังการแต่งตัวด้วยแล้วก็การวางตัวนะคะคือเรามาอาศัยอยู่ในประเทศเขานะคะถ้า เขายกเลิก พวกสาธารณสุขที่ว่าเป็นพนักงานเขาออกจาก ร้านนวดไทยทั้งประเทศเนี่ยคือเขาต้องเริ่มคิดแล้วนะคะ เขาต้องเริ่มคิดว่าเขาจะจั่งใดจังซี้นะคะก็ต้องเป็นหูเป็นตานะคะซอยกันแล้วก็ ซอยระแวดระวังนะคะ แล้วทุกคนเปิดก็มาเล่าให้ฟังข่าวสารในสวีเดนเนาะค่ะแล้วก็อีหยังที่เกิดขึ้นในเมืองของเฮานะคะช่วงนี้เปรี้ยวก็เงียบหายแน่เพราะว่าเปรี้ยวไปออกกำลังกายค่ะเปรี้ยวพยายามอยู่กับตัวเองพยายามดูแลตัวเองให้ร่างกายให้แข็งแรงเพราะว่าเปรี้ยวมีปัญหาเกี่ยวกับ หัวแม่มือเนี่ยค่ะ เปรี้ยวเป็นกระดูกเสื่อม เริ่มเสื่อมเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าจะเป็นกระดูกเข่า กระดูกอิหยัง เฮาเฮ็ดอาชีพนวดมาหลายปีนะคะทุกคน 16 ปีเนาะค่ะ เฮาใช้แฮงหลายนะคะ เปรี้ยวก็ใช้แขนใช้อิหยังพวกนี้นะคะ การใช้ศอกใช้แขนเฮาก็ต้องระวังด้วยนะคะ เพราะลูกค้าบางคนเขาก็บ่ได้ชอบศอกนะคะ แต่ตรงนี้นะคะ ใช้ได้ เปรี้ยวก็พยายามใช้ร่างกายของตัวเองนะคะทุกคน แล้วก็ต้องมาดูแลตัวเอง บ่ว่าจะเป็นการหลับนอนด้วยนะคะ มันหลายอย่าง เปรี้ยวก็เริ่มกลับมาแข็งแรงแล้วค่ะ นั่นล่ะค่ะ เปรี้ยวขอบพระคุณทุกคนที่ให้ความสนใจแล้วเข้ามาทักทายเปรี้ยวสม่ำเสมอนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วย บ๊ายบาย